การเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน ทำได้โดยนำตัวส่วนไปคูณจำนวนนับ แล้วบวกตัวเศษ แต่ตัวส่วนยังคงเดิมนะคะ อ่ะ เราไปลองทำกันเลย มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง แปด เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง เราสามารถเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้อย่างไร เศษเกินคืออะไร นักเรียน ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ ให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปที่หนึ่งนะคะ เศษเกินจะมีลักษณะที่ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเสมอ ทำได้ยังไงเอ่ย อ่ะ เขาบอกว่าให้นำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนเต็ม คือคูณกับ แปด ใช่ไหมคะ แล้วบวกกับตัวเศษ ตัวส่วนยังคงเดิม ทีนี้เราจะหาผลคูณ สิบสอง คูณ แปด ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ เก้าสิบหก บวกกับตัวเศษ คือ สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบสอง เก้าสิบหก บวกกับ สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ด ส่วนด้วย สิบสอง เราได้เศษเกินมาแล้วค่ะ คือ หนึ่งร้อยเจ็ด ส่วนด้วย สิบสอง ตอบเลยนะคะ ตอบ แปด เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง สามารถเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้ เศษ หนึ่งร้อยเจ็ด ส่วนด้วย สิบสอง นั่นเอง ต่อมาดูตัวอย่างที่สองกันดีกว่าค่ะ เราทำได้โดย นี่ลอกโจทย์มาก่อนนะคะ เก้า เศษ เจ็ด ส่วน สิบแปด เท่ากับ เรานำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนเต็มคือเลข เก้า และบวกเศษคือเลข เจ็ด และส่วนด้วย สิบแปด ตัวส่วนคงเดิม ต่อมาเราหาผลคูณค่ะ สิบแปด คูณด้วย เก้า เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบแปด คูณกับ เก้า แปด คูณ เก้า ได้ เจ็ดสิบสอง ใส่ สอง ทด เจ็ด เก้า หนึ่ง เป็น เก้า บวก เจ็ด ได้ สิบหก บวกกับ เจ็ด ส่วนด้วย สิบแปด เราทำการบวกค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บวก เจ็ด ได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ส่วนด้วย สิบแปด เราได้เศษเกินมาแล้วค่ะ คือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ส่วนด้วย สิบแปด เราตอบกันเลย เก้า เศษ เจ็ด ส่วน สิบแปด เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ส่วนด้วย สิบแปด นั่นเอง ต่อมามาดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ ลอกโจทย์มาก่อน หนึ่ง เศษ สอง ส่วน ห้า เท่ากับ วิธีการทำก็คือนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนเต็มที่อยู่ด้านหน้า และบวกด้วยตัวเศษ คือเลขสอง ส่วนด้วยห้าก็คือตัวส่วนยังคงเดิม หาผลคูณค่ะ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า มาบวกกับสอง ส่วนด้วยห้าเท่าเดิม ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ส่วนด้วยห้า นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่า ตัวส่วนยังเป็นเลขห้าคงเดิมมาโดยตลอด นักเรียนอย่าลืมเขียนนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็สามารถตอบได้เลย ว่า หนึ่ง เศษสองส่วนห้า เปลี่ยนเป็นเศษเกินได้เศษเจ็ดส่วนห้า คำตอบได้เท่านี้ค่ะ